ว่าที่ร้อยตรีดร.สมโชค เฉตระการ เกิดเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2492 บิดาชื่อนายกวง มารดาชื่อนางบุญสวนเฉตระการ สมรสกับนางผ่องพันธ์เฉตระการ มีบุตรสาวจำนวน2คนคือ นางวันมณีพงไพบูลย์ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ส่งเสริมเกษตร มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และนางวีรวรรณชื่นฟูวุฒิ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาการจัดการทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ว่าที่ร้อยตรีดร.สมโชค เฉตระการ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ขบ.อุตสาหกรรมศิลป์ วิทยาลัยครูบุรีรัมย์ ปริญญาโท กสม.เทคโนโลยีทางการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และปริญญาเอก สสด.อาชีวศึกษา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประวัติการรับราชการ เริ่มบรรจุครั้งแรก พุทธศักราช 2518 ตำแหน่งครู2 โรงเรียนสารคามพิทยาคม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูอันดับคศ4 วิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญ วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด ว่าที่ร้อยตรีดร.สมโชค เฉตระการ มีผลงานดีเด่นที่ได้รับการยกย่องมากมาย ปีพุทธศักราช 2530 ได้รับรางวัลยกย่องให้เป็นครูตัวอย่างจากกรมอาชีวศึกษา ปีพุทธศักราช 2535 ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารดีเด่นจากจังหวัดทหารบกร้อยเอ็ด ปีพุทธศักราช 2540 ได้รับการคัดเลือกเป็นครูผู้สอนที่มีผลงานดีเด่นจากครุสภาจังหวัดร้อยเอ็ด ปีพุทธศักราช 2544 ได้รับรางวัลครูดีเด่นผู้ส่งเสริมและพัฒนาการใช้ภาษาไทยจากกระทรวงศึกษาธิการ และปีพุทธศักราช 2551 ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดคือปฐมพรช้างเผือก นอกจากนี้ว่าที่ร้อยตรีดร.สมโชค เฉตระการ ยังมีกิจกรรมสาธารณะเพื่อสังคมส่วนรวมได้แก่ การบริจาคเงินเป็นทุนการศึกษานักเรียน การเลี้ยงอาหารกลางวันนักเรียนโรงเรียนต่างๆการบริจาคโลหิตบริจาคเกล็ดเลือดบริจาคดวงตาและอวัยวะต่างๆให้เหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดอีกด้วย
ก็ขอเรียนว่าครูสมโชคนั้นเป็นครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีความรู้ความสามารถร่ำเรียนจนจบถึงขั้นปริญญาเอก โอกาสที่ท่านจะเกษียณ อายุราชการไปนั้นขอชื่นชมขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับ
อาจารย์สมโชคนี่เป็นคนที่ มีความพยายามมีความขยันตั้งแต่เริ่มต้น งานทุกอย่างที่อาจารย์สมโชคมอบหมายนั้นรู้สึกว่า รับผิดชอบตั้งแต่ต้นจนจบ แม้กระทั่งใกล้เวลาจะเกษียณแล้วท่านอาจารย์สมโชคก็ไม่วางมือเกี่ยวกับเรื่องการเรื่องงาน การที่เราเกษียณอายุราชการแล้ว แปลว่าเราหลุดพ้นจากวิถีชีวิตราชการเท่านั้น แต่ว่าในชีวิตในสังคมของเรายังดำเนินอยู่ สิ่งที่เราจะลืมไม่ได้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพร่างกายเพราะเราจะอยู่ได้ในสังคมนี้เราจะเห็นว่าสุขภาพร่างกายนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก ขอให้รักษาสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งแข็งแรง
สวัสดีครับอาจารย์ครับ อาจารย์ยังจำศิษย์คนนี้ได้ไหมครับขวัญชัยพวงสร้อยยังจำที่อาจารย์เคยฝาก เงินไปต่อยมวยได้ไหมครับผมเป็นนักกีฬาของห้องนะครับลุ้นแล้วเย นะครับเวลาไปอาจารย์ฝากเงินไปที่ไหนวันไหนนั้นจะแพ้มาทุกทีแล้วก็ไม่มีที่เย็บเลยครับหัวผมครับช่วงท้ายก็ขอให้อาจารย์ นะครับโชคดีไม่ว่าจะเป็นในชีวิตการงานชีวิตครอบครัวสุขภาพอนามัยร่างกายแข็งแรงเป็นร่มโพล่มไทรของลูกศิษย์ตลอดไปนะครับอาจารย์ครับโชคดีครับ
อาจารย์ก็ ท่านเป็นคนที่ เรียนหนังสือท่านสอนเนี่ยเข้าใจง่ายและไม่เครียด เรียนสนุกนะฮะอันที่สองท่านก็เป็นคนที่ ให้ความสำคัญกับ นักเรียนทุกคนถ้าวิชาของอาจารย์เนี่ยจะเข้าแทบทุกคน
ผมดีใจที่ท่านอาจารย์สมโชค เฉตระการได้เกษียณได้รับการเกษียณจนเกษียณโดย มีลูกศิษย์ลูกหามาห้อมล้อมรักใคร่อาจารย์ ทีมงานที่อยู่กองช่างเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ได้กล่าวตลอดว่าวิชาต่างๆอาจารย์สมโชคเป็นคนถ่ายทอดให้แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจที่ได้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ และผมก็ขออวยพรให้อาจารย์ เกษียณอายุราชการมีความสุขความเจริญในครอบครัว แล้วก็มีอายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพล่มไทรให้พวกกับผมลูกศิษย์ลูกหาได้ กราบไหว้บูชา นานๆขอบคุณครับ
อาจารย์เป็นคนที่สร้างครับจิตสำนึกให้ผมเป็นคนแรกนะครับในการต่อสู้กล้าที่จะสู้นะครับในการทำงานในส่วนราชการ ซึ่งในวาระที่อาจารย์เกษียณอายุราชการนะครับก็อยากจะขออวยพรให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรงนะครับเป็นที่พึ่งของลูกศิษย์ตลอดไปนะครับ
ในโอกาสที่ท่านคุณครูสมโชคจะเกษียณอายุราชการนะครับ ผมในฐานะหัวหน้าแผนกวิชาช่างก่อสร้าง ผมจะกล่าวถึงอาจารย์สมโชคว่าท่านพร่ำสอนเป็นครูของเรานะครับ เป็นครูสำหรับรุ่นน้อง สอนทุกเรื่อง เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับครูอาจารย์ที่นี่ และท่านจะทำตัว สนิทสนมกับพวกเรามาก และก็ลูกศิษย์ลูกหาก็จะรักท่าน เพราะท่านเคี่ยวเข็นให้ลูกศิษย์ลูกหาที่จบไปนะครับ ได้ดิบได้ดีหลายต่อหลายคนนะครับ ฉะนั้นในโอกาสที่ท่านจะเกษียณอายุราชการ ผมก็ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ ให้คุ้มครองรักษาท่านและครอบครัว ให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
และสิ่งที่ภูมิใจที่สุดนะครับที่ท่านบอกว่าทำงานให้มีความตั้งใจซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใส ตอนนั้นผมจึงยึดถือแนวทางของครูสมโชคว่าเป็นแบบอย่าง ว่า ครูของแผ่นดิน คือองค์ในหลวงนะครับ แต่ครูในดวงใจของพวกเราหรือของผมเนี่ย ผมว่าคุณครูสมโชคครับ ครูครับ ผมจะบอกว่า ผมรักศรัทธาครูมากครับ สวัสดีครับครูครับ
ครับก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบพระคุณ แผนกวิชาช่างก่อสร้าง ที่ได้ ประสานกับทางลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายนะครับที่ได้มาในวันนี้ ซึ่งทำให้ผมนี่มีความปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง สอนมานี่ ก็ว่าไปแล้วก็คือ35รุ่น36รุ่นนี่แหละ ก็มีทั้งที่ นะครับว่านอนสอนง่ายมีทั้งที่อาจจะออกนอกลู่นอกทางไปบ้าง จบการศึกษาออกไปหลายๆท่านก็เป็นถึง ผู้อำนวยการกองก็มีหลายๆท่านก็เป็นหัวหน้ากองนะฮะผู้อำนวยการกองช่าง ส่วนใหญ่ก็ พวกเราก็จะวนเวียนอยู่ในเรื่องสายช่างของพวกเราผมมีความสุขจริงๆนะครับที่ผมได้มีโอกาสได้มา สอนอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดโดยเฉพาะแผนกวิชาช่างก่อสร้างในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณขอให้ คุณครูทุกท่านแล้วก็ลูกศิษย์ทุกคนนะครับ ได้มีความสุขความเจริญนะฮะแล้วก็มีพละร่างกายแข็งแรง แล้วก็ทำงานเพื่อรับใช้ ประเทศชาติต่อไป
ในการเปลี่ยนแปลงของชีวิตเรานั้น ในบรรดาข้าราชการ ก็มีการเกษียณอายุราชการ ในแง่ของการบำเพ็ญประโยชน์ให้กับตัวเอง ก็คือการเข้าวัด ฟังธรรม จำศีลกินทาน ประหารกิเลส อันนี้แบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งถ้าเรายังมีความสามารถเพียงพออยู่ เราก็ควรจะทำงานให้กับสังคม พูดสรุปสั้นๆว่า เราจะต้อง ดำรงตนอยู่ในหลักธรรม คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สุขใจเมื่อให้ทาน สำราญใจเมื่อรักษาศีล สิ้นปัญหาเมื่อเจริญภาวนา นี่คือหลักการปฏิบัติหลังจากเกษียณอายุราชการ ก็ขออำนวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ เจริญยิ่งโดยอายุวรรณะสุขะพลานามัยทวีคูณ บริบูรณ์ด้วยลาภยศ ปรากฏด้วยเกียรติศักดิ์ ประสบสรรพสิ่งมิ่งมงคล สมบูรณ์พูนผลจงทุกท่านเทอญ
พระคุณครูผู้สร้างทางความคิด ชี้ถูกผิดให้ศิษย์รู้ครูพร่ำสอน แจงให้เห็นผิดเป็นครูรู้สังวร จำทุกตอนครูเตือนตักเพราะรักเรา พระคุณครูเรารู้ซึ้งตรึงใจยิ่ง ขอทูลเทิดเชิดคุณจริงสิ่งเหนือเกล้า ท่านอบรมบ่มเพาะเจาะใจเรา ให้ดีเยี่ยมเทียมเท่าเราควรเป็น ท่านอุทิศชีวิตครูใครรู้บ้าง เพื่อชี้ทางสว่างให้เราได้เห็น ไม่คิดถึงทุกยามความยากเย็น สอนรู้จนชัดเจนเน้นแนะไป ไม่ปิดบังอำพรางทางความรู้ พระคุณครูที่สามงามแจ่มใส เคยมีคนเปรียบไว้ใครหนอใคร ครูเป็นเช่นหรือจ้างไซไม่เข้าที บุญเคยทำนำน้อมยอมยกให้ ท่านพ้นโศกโรคภัยไปหมองสี เคารพครูกตัญญูกตเวที ครูมีสุขสันต์นิรันดรเทิน